สวัสดีครับกับผมร้อยเอกเวทินอินถาหัวหน้าชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนที่สามหนึ่งสองกองกำลังผาเมืองวันนี้นะครับก็ได้นำกำลังพลของชุดปฏิบัติการร่วมกับ ทางอำเภอแม่ฟ้าหลวงนะครับนำโดยท่านปลัด ศิรันกิจนุ่มประภัยปลัดอาวุโสนะครับแล้วก็ผู้นำ องค์การบริหารส่วนตำบล แม่ฟ้าหลวงนะครับผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับ รวมถึงชุดพัฒนาสัมพันธ์มณฑลที่สามสองศูนย์เก้า นะครับได้ร่วมเข้าการช่วยเหลือซ่อมแซมนะครับบ้าน กับบ้านผู้ยากไร้นะครับคือเป็นบ้านของพี่ขันคำมีขออนุญาตพี่เรียนเชิญพี่ขันครับ ครับ พี่ขันมีความรู้สึกยังไงครับที่ว่าวันนี้ทั้งหน่วยงานทหารทั้งอำเภอทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ฟ้าหลวงได้เข้ามาร่วมกันซ่อมแซม บ้านของพี่วันนี้ครับ
ผมดีใจครับนะครับพอ เจ้านายมาช่วยผมก็ผมก็ดีใจแล้วครับ
เดี๋ยวก็ถามความรู้สึกของทางท่านปลัดนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านปลัดครับ
ตามมาต่อข่าวปะ แล้วก็ขออนุญาตสวัสดีสวัสดีครับ ก็เดี๋ยวเชิญท่านปลัดเผ่าพันธ์นะครับ เป็นปลัดอบตนะครับ ทางพ่อหลวงบ้านนะครับนางพ่อหลวงบ้าน หมู่สิบห้าครับ ก็ ขออนุญาตนำเรียนว่าโครงการนี้นะครับ เป็นโครงการ สร้างเอ่อเขาเรียกว่าปรับปรุงบ้านให้กับผู้ยากไร้นะครับ ก็เป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่สิบเนื่องในวโรกาส พระชนมายุนะครับ เจ็ดสิบพรรษา ที่จะครบรอบในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ถึงนี้นะครับ แล้วก็เป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ในในวโรกาสพระชน พระชนมายุได้ เก้าสิบ พรรษาในวันที่ สิบสอง สิงหา ที่จะมาถึงนี่นะครับ ซึ่งนอกจากองค์การปกครองจะสนับสนุนงบประมาณ เริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แต่เราได้มีการสมทบทุนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็คงจะให้ ท่านปลัดเผ่าพันธุ์ปลัดอบตนะครับ ได้พูดต่อว่าได้มีการเพิ่ม งบเงินเขาเรียกว่าเงินเป็นเงินงบประมาณอะไรเดี๋ยวบอกเขาจะพูดต่อไปครับ โครงการนี้ก็เป็น โครงการที่ได้รับการร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทหารจากกองกำลังฝาเมืองนะครับ แล้วก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ฟ้าหลวงนะครับ แล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านนะครับ ซึ่งได้นำชาวบ้านมาทางอบตก็ได้เข้ามาดูแลใน ในในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ในการจัดซื้อในการจัดหานะครับ ก็เป็นโครงการที่ดีต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับ เดี๋ยวขอเชิญทางพอพันธ์เพิ่มเติมในเรื่องของกรณีการเพิ่มเติมในเรื่องของงบประมาณนะครับ
ก็ โครงการนี้นะครับก็ได้รับการประสานจาก ท่านปลัดเสรีนะครับหรือท่านปลัด หิรัญกิจมุ่งปรับภัยปลัดอำเภออาวุโสของอำเภอแม่ฟ้าหลวงนะครับ ประกอบกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ฟ้าหลวงนะครับนำโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ฟ้าหลวงนะครับ ได้สนับสนุนงบมาส่วนหนึ่งนะครับจำนวน ห้าพัน บาท เพื่อมาร่วมสมทบทุนในการ ซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้ในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับยิ่งโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนจากบ้านปางพระทานหมู่สิบห้าตำบลแม่ฟ้าหลวงนะครับให้ ได้ให้ความร่วมมือนะครับเป็นเป็นเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง หัวเรี่ยว หัวแรงในการดำเนินการในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับที่ว่าการอำเภอแม่ฟ้าหลวงรวมไปถึงหน่วยงานของทหารนะครับก็ขอขอบคุณณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ
ครับก็ตอนนี้นะครับทั้งผู้นำท้องที่ท้องถิ่นก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับในการซ่อมแซมนะครับเหมือนภาพอย่างที่เห็นด้านหลังนะครับครับ
เวลาศพเนี่ยให้ส่องดูเลขหน่อย นะหรือไม่นั่นก็จุดธูปบอกให้มาเข้าฝันหน่อย แล้วก็เอาเลขมาแทงหวยจะได้บ้านใหม่ราคาเป็นล้าน ทางรักเอาทางรัก
ใช่
คือว่ายิงก็ยิงกันเนาะ
ใจมันเอาพักเอาพักไว้แล้วกด ใช้จุดบุ้ง
ถึงอย่างก็ถึงแขนแล้วก็ชนกำมันก็ชนนู้นถึงอย่าง
เอาอยู่กันขึ้นนะ เอาพี่หลังกลางเนี่ยพี่หลัง